เรื่องไม่บ่อยนะที่จะเห็นผมมาเอ่อถ่ายเกมแล้วก็เล่นคนเดียวนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้เล่นคนเดียวหรอกเพียงแต่ว่า มันคุยกับตัวเองอะเข้าใจไหม เทคนิคการหลบขั้นเทพ ไม่เห็นหรอก เอื้อ เห็นได้ไงวะช็อตช็อตบ่อยมาก ทำไมต้องฆ่าผม please please no no ว้า เออไอ้เหี้ยแม่นเกินไอ้เหี้ยมึงเปิดโปรป่ะเนี่ยไอ้สัส ไม่จริงนะบ้ากะ สวยๆเอาปืนแล้วเหรอ อย่าพึ่งนะ มึงมึงจะแคมเพื่ออะไรในเมื่อมันก็เอาปืนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เอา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  what the fuck the fat เหรอ หนานี้ ปืนมันตามมาแล้ว หนีจวิง โอ้โห เฮ้ยทำไมมันต้องหนีได้วะอะไรใครฆ่ากัน มึงยิงมั่ว ฮะ ฮะ เหี้ยตึง ตึงเกินไอ้สัส แม่งฆ่ากูได้ทั้งนั้นที่ไม่เห็นตัวกูสัตว์ เนี่ยศพแม่งอยู่เนี่ยแล้วกูอยู่ไหนกูอยู่นั่น respect respect แปลว่าอะไรครับภาษาอังกฤษมันคำวันนี้ขอเสนอคำว่า respect นะครับ respect respect แปลว่า เคารพ พูดแล้วน้ำตาจะไหลเฮียแม่งเหมือนคำคมที่ว่า เขาไม่รักมึงหรอก